ดูบรรยากาศภายในงานนะครับ มันก็มี ผ้าอินเดียนะครับ โอ้ กี้ หนึ่งฟรีหนึ่งครับเมื่อกี้ผ้า เสื้อผ้านะครับ ก็บรรยากาศอินเดียอินเดียนะครับ อันนี้น่าเป็นการรักษา ด้วยลูกประคบนะครับ นะครับในช่วงเคารพเพลงชาติไทยนะครับ